สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ถนนพระราม2ผมกำลังจะไปเซ็นทรัลรู้หรือยังทุกคนที่เซ็นทรัลพระราม2เขามีงานออกบูธอาหารครัวที่ครัวคุณต๋อยเขาจัดขึ้นนะรวมร้านเด็ดร้านดังมาไว้ที่นี่กว่า 70 ร้านเปิดแล้วตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาถึง 27 สิงหามีร้านอร่อยๆร้านดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านจอมใจปอเปี๊ยะสดร้านนี้นะเครื่องแน่นไส้เยอะจริงหรือจะเป็นข้าวหลามจิ๋วจากบางคนทีนะร้านนี้ก็มาข้าวหลามมีให้เลือกหลายสีหลายแบบมากหรือจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งนะไส้เผือกไส้มันแบบนี้ก็มีร้านนี้เลยเจ้าดังกำแพงเพชรปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างมีให้เลือกหลายรสชาติมากจะเป็นแบบดั้งเดิมก็มีจากที่ผมได้เดินสังเกตดูนะราคาอาหารที่นี่ไม่แพงเลยราคาหลักสิบเยอะมากทุกคนไม่ควรพลาดงานนี้บอกเลยทุกคนร้านนี้เลยทิพพรตะโกตะโก้มีให้เลือกหลายหน้าหลายไส้หลายแบบมากทุกคนดูสิมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยปกไส้แน่นๆแบบนี้ทุกหน้าขนมไทยแบบนี้ผมไม่ได้กินนานแล้ววันนี้ก็ขอจัดสักหน่อยหนึ่งกล่องร้านนี้เลยอาริชากุ้ยช่ายตลาดพลูแบรนด์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยทุกอย่างไส้แน่นๆแป้งบางมีให้เลือกหลายหน้าหลายรสชาติมากกุ้ยช่ายตลาดพลูทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วว่าอร่อยจริงงานนี้นะเขามีของให้ชิมแทบทุกร้านนะทุกคนก่อนจะซื้อก็ลองชิมก่อนดูเลยถ้าถูกใจชอบนะก็จัดเลยทุกคนผมก็จัดไปเลยหมูยอนครพนมอันนี้อร่อยจริงทุกร้านที่มาวันนี้นะเขาได้รับการการันตีจากครัวคุณต๋อยทุกร้านเรื่องความสะอาดเรื่องความอร่อยนะ ผมบอกเลยให้ผ่านทอดมันกุ้งน่ากินมากร้านโคตรเกี๊ยวมีเกี๊ยวลูกใหญ่ๆไส้แน่นๆสมชื่อของเขาเลยโคตรเกี๊ยวหลายไส้หรือจะเป็นร้านน้ำส้มคั้นสดๆแบบนี้ก็มีนะทุกคนทำกันสดใหม่ทุกวันนะขวดเล็กขวดใหญ่มีหมดงานนี้นะที่เซ็นทรัลพระราม2นะใครที่ชอบหาของอร่อยกินมาที่นี่เลย ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดร้านนี้เลยทุกคนผมอยากแนะนำมากเจ๊กบหมูย่างเมืองตรังเขาเอาหมูตัวใหญ่ๆไปย่างจนหนังกรอบนะทุกคนเขาหมักเครื่องเทศเข้าไปในตัวหมูนะทุกคนทำให้เนื้อหมูมีรสชาติเนื้อข้างในคือหมูแดงเลยนะทุกคนมันมีความหอมหนังกรอบมันอร่อยมากผมไม่เคยกินนะอันนี้ครั้งแรกกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วทุกคนหรือจะกินกับน้ำจิ้มก็ได้นะก็ยิ่งอร่อยไปอีกนะทุกคนโหผมได้ชิมแล้วผมบอกเลยผมต้องซื้อกลับมาทุกคนร้านนี้คืออร่อยจริงใครมาเดินงานครัวคุณต๋อยนะ ผมแนะนำร้านนี้เลยเจ๊กบหมูย่างเมืองตรังอร่อยจริงก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะมาเดินงานครัวคุณต๋อยได้เลยนะตั้งแต่วันที่ 21 สิงหานะถึง 27 สิงหานะตั้งแต่ 11 โมงนะถึง 3 ทุ่มนะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ปิด 4 ทุ่มก็มีร้านเด็ดร้านดังของอร่อยมากมายนะ ดารานักแสดงนะมาเดินกันเต็มเลยงานนี้ผมแนะนำเลย